สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเบิกของในโกดังกันนะครับ อย่างแรกก็เข้าไปใน map สัก map หนึ่งก่อนนะครับเนี่ยอันนี้ map ผจญภัยผมเองครับ แรก กดเข้า map ไปก่อนเลย ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดคุณจะเบิกของนะครับ คุณต้องกดไปที่จุด3จุดนะครับ ตรงนี้ครับจุด3จุด กดเข้าไป แล้วกดไปที่ shop นะครับ นี่ตรงนี้ shop แล้วจากนั้นคุณจะเห็นโกดังนะครับ ก็กดเข้าไป นะครับ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมจะเบิกของครับ ก็กดไปที่สักอันหนึ่งอย่างเช่นตู้นิรภัยครับ คุณก็กดเบิกไป นี่นะครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในเป้แล้วนี่ครับ เบิกมาได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง ReeKung ด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย